หลายคนตายก่อน โดยที่ไม่เคยได้เตรียมตัวตายเลย สักครั้งหนึ่งก่อนเราตาย คงไม่เสียดาย ถ้าได้รู้เรื่องจริงของชีวิตหลังความตาย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบด้วยญาณอย่างรู้ว่า ตายแล้วชีวิตเราจะต้องเจอกับอะไรต่อไป เมื่อโยมพี่ตายแล้ว ดวงจิตหรือกายละเอียดของโยมพี่จะหลุดออกจากร่าง กายละเอียดนี้จะวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ไม่เกินเจ็ดวัน คือตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โยมพี่คุ้นเคยที่ไหน กายละเอียดของโยมพี่ก็จะไปสู่สถานที่นั้น ซึ่งในช่วง สองถึงสาม วันแรก หลังจากตายไปแล้ว คนส่วนใหญ่จะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้ตายแล้ว
วันนั้นเนี่ยนะครับเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์วันที่สิบห้าธันวาคม
ค่ะ
แล้วก็ รอเพื่อน
ไม่มีใครสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีใครสังเกตอะไรนะท่านผู้ชมฮะ
ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันไปใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ย
แล้วพอมารู้อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ เพื่อนคนที่รออยู่เนี่ยชื่อรณกรใจเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปี ก่อนที่จะมาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถปิกอัพเสียชีวิตแล้วพวกเขาปรากฏว่าไอ้ไอ้วิดีโอที่ถ่ายเอาไว้พอเอามาดูเนี่ย
โอ
มันเป็นภาพเหมือนกับเพื่อนคนนั้น
้ย อืม
ซึ่งมารู้ในภายหลังว่าเสียชีวิตไปแล้ว มีใบหน้าที่เย้ายืนยันว่าตอนนั้นไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนมีเลือดอยู่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ตอนก่อนตาย โยมพี่ใส่ชุดไหน กายละเอียดของโยมพี่ก็จะใส่ชุดนั้น และโยมพี่ยังสามารถจับต้องกายละเอียดของตัวเองได้ จะต่างกันกับตอนที่โยมพี่มีชีวิตอยู่ตรงที่โยมพี่พูดคุยกับคนอื่นได้ แต่ไม่มีใครได้ยิน คนที่ตายไปแล้วส่วนใหญ่จะรู้ตัวว่าตายแล้ว ก็ตอนที่ติดตามญาติไปงานศพของตัวเอง แต่หลวงพี่ก็พอมีวิธีจากท่านผู้รู้ เอามาฝากโยมพี่ทุกท่าน ไว้เช็คว่าตัวเราตายหรือยัง หนึ่ง เมื่อตัวเราถูกแสงสว่างเรายังมีเงาไหม สอง โยมพี่ลองไปส่องกระจกดูซิว่าเห็นหน้าตัวเองไหม สาม ลองเดินชนกำแพงหรือประตูบ้านดูว่าโยมพี่ทะลุผ่านไปเลยไหม ถ้าโยมพี่ทำสามอย่างนี้แล้วพบว่าตัวเราไม่มีเงา เดินทะลุกำแพงหรือประตูบ้านได้ ให้มั่นใจได้เลยว่าโยมพี่ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อโยมพี่รู้ตัวแล้วว่าเราตายแล้วจะต้องทำยังไงต่อ หนึ่ง โยมพี่ไม่ควรเสียใจทุกข์ใจกับความตาย เพราะถ้าโยมพี่มัวแต่ร้องไห้เสียใจกับความตาย ย่อมทำให้ใจของโยมพี่เศร้าหมอง และเมื่อใจเศร้าหมองมากๆ ย่อมมีทุคติเป็นที่ไป สอง ให้โยมพี่นึกถึงบุญที่เคยทำไว้ตอนยังมีชีวิต นึกจนกายละเอียดของเราสว่างขึ้น ให้นึกถึงบุญไปเรื่อยๆ สาม โยมพี่ควรออกจากบ้าน หรือสถานที่ที่จะทำให้โยมพี่คิดถึงครอบครัว เพราะถ้าอยู่ต่อไปก็จะมีแต่เสียใจ ทำใจไม่ได้ที่ต้องจากทุกคนไป และโยมพี่ต้องไปที่ไหนถึงจะทำให้โยมพี่นึกถึงบุญได้ดีที่สุดนอกจากไม่ต้องมาหาหลวงพี่แล้วก็ให้โยมพี่ไปที่วัดโบสถ์พระเจดีย์ที่คุ้นเคยที่สุดให้ไปอยู่กับพระประธานอยู่กับพระเจดีย์นั่งสมาธินึกถึงบุญเพราะถ้าครบเจ็ดวันหรือไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าโยมพี่ยังนึกถึงบุญไม่ได้ยังทำใจให้ใสไม่ได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพาตัวโยมพี่ไปสู่ยมโลกเพื่อทำการตัดสินผลบุญและผลบาปที่โยมพี่ทำไว้ตอนยังมีชีวิต เมื่อเจ้าหน้าที่พาโยมพี่ไปสู่ยมโลกณสถานที่นั้นณภพนั้น ตัวโยมพี่จะไม่มีเสื้อผ้าใส่แม้สักชิ้น ที่ยมโลกนอกจากความร้อนแล้วยังเต็มไปด้วยกายละเอียดของมนุษย์คนอื่นๆเบียดเสียดกัน คลุ้งไปด้วยกลิ่นเหม็นของอุจจาระปัสสาวะอาเจียนของเหล่ากายละเอียดผู้หวาดกลัว ใช้เวลาประมาณห้าสิบวันในโลกมนุษย์โยมพี่ก็จะไปถึงหน้าโรงพิพากษาพญายมราชก็จะบอกให้โยมพี่นึกถึงบุญ ถามโยมพี่ว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เคยทำบุญอะไรไว้บ้างแต่ถ้าโยมพี่ยังนึกถึงบุญไม่ออก ภาพบุญและภาพบาปที่ถูกบันทึกไว้ในดวงจิตของโยมพี่สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะมาปรากฏให้เห็นที่หน้าแผ่นหินหน้าโรงพิพากษาถ้าเป็นภาพบุญจะทำให้จิตของโยมพี่ผ่องใส ถ้าเป็นภาพบาปจะทำให้จิตของโยมพี่เศร้าหมอง ถ้าภาพบุญชนะคือใจโยมพี่ผ่องใสก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพาโยมพี่ไปสู่สุคติภูมิ แต่ถ้าภาพบาปชนะซึ่งคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เพราะนึกถึงบุญไม่เป็น